กรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชมีมติเปิดเรียน onsite เพิ่มอีก 15 แห่ง หลังกำหนดมาตรการเข้มป้องกันควบคุมโรค ในขณะที่การฉีดวัคซีนนั้นครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายร้อยละ 76.91 ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ ที่ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช นางเรืองอุไรบุญช่วยชูพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายแพทย์ธรรมสถิตพิบูล รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องร่วมประชุม โดยในการประชุมครั้งนี้ทางคณะกรรมการได้ติดตามและร่วมประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่ พบมีแนวโน้มผู้ป่วยรายใหม่ลดลง ขณะที่สถานการณ์การติดเชื้อของสายพันธุ์โอมิครอนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พบผู้ป่วยยืนยันจำนวน 1 ราย และมีผู้ป่วยเข้าข่ายยืนยัน ซึ่งมีการรับแจ้งผลจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 11 สุราษฎร์ธานีจำนวน 72 ราย เป็นหญิง 46 ราย และชาย 26 ราย โดยในจำนวนนี้มีอาการ 17 ราย เบื้องต้นได้ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือประชาชน และสถานประกอบการป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 ทั้งการยกระดับการเตือนภัยทุกระดับ ทุกคน และผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามมาตรการ VUCA โดยเฉพาะมาตรการ UP เน้นการสวมหน้ากาก 100% และเร่งฉีดวัคซีนโควิด -19 ปิดสถานที่เสี่ยง ชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดเน้น Work from Home จำกัดการรวมกลุ่ม และเข้มมาตรการ VUCA ทั้งนี้ในส่วนของการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนในพื้นที่นั้น จากข้อมูลของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ วันที่ 18 มกราคม 2565 มีการฉีดวัคซีนแก่กลุ่มเป้าหมายแล้วจำนวน 2,043,501 โดส ในจำนวนนี้มีการฉีดเข็มแรกจำนวน 1,191,603 โดส คิดเป็นร้อยละ 76.91 เข็ม 2 จำนวน 1,051,464 โดส คิดเป็นร้อยละ 67.9 และเข็ม 3 จำนวน 199,256 โดส คิดเป็นร้อยละ 12.9 อย่างไรก็ตามในการประชุมครั้งนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราช ยังมีมติเห็นชอบให้มีการเปิดการเรียนการสอนแบบ onsite ของสถานศึกษาในพื้นที่ ที่ได้แจ้งความประสงค์ขอเปิดเรียน onsite เพิ่มเติมอีกจำนวน 15 แห่งด้วย
ประชาชนได้ติดต่อนะครับเพราะฉะนั้นท่านเข้าสู่กระบวนการรักษา อย่างเป็นระบบแล้วก็ได้มาตรฐานครับ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด